อ๋อ
สวัสดีครับเช้าวันใหม่ที่เขาค้อ
สบายสบายดี
เรา ออกจากที่พักแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงนี่นะมา ครับพาเพื่อนๆมาดูหน่อยอยู่ไหน นี่ ม่อนแกะเขาค้อครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่า มีอะไรบ้างข้างใน เข้านะครับ
สี่
ผู้ใหญ่กี่ท่านครับ
อืม
สี่ร้อยบาทครับ
เราก็ได้นะครับตอนนี้เรา เข้าไปข้างใน
บัตรสามารถเป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้นะครับพวกกาแฟชาครับ
อืม บรรยากาศ บัตรสามารถไปทำอะไรได้บ้างครับ
บัตรสามารถเป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้ครับยี่สิบบาทครับผม
ขอบคุณครับ ไหนดูบัตรหน่อย ชวบ
ไปดูแกะกัน
ครับ
ก็พูดไปด้วย
นะครับเดินไม่รอเลยครับสองคนนั้น โอ้โหคู่รักใหม่ที่เขาค้อนะครับ
ว้าว ที่ที่อะไรนะม่อนอะไร ม่อน
พี่มิ้น
ม่อนแกะเขาค้อ
ที่
มีกระต๊อบน้อยด้วย ผู้เบา เจ้าคือรอแท้ เบิ่งเนี่ยข้างหน้าเขาเดินจับมือกันนะ เอาจับอันนี้ เห็นบอกแกทุกคน
เขาตามต้นกระเซ่นะ
อุ้ย แกะมันเดินมาแล้ว อุ้ยน่าฮักว่ะ อืม
ไปตามไป นี่นะครับก็บรรยากาศ ครับ
มันก็หนีฉันอยู่ดี อ่าทำมันทำอย่างนี้เอา
เป็นหนูก็ไปตัด
อืม ตัวเธอน่าเป็น
เรียกมันดิ เรียกมา
อุ๊ยซากุระต้องถ่ายตรงซากุระ อืมทะเลทรายวิวตรงนี้ก็สวยนะ ได้ปะ
ขอมือหน่อย
ได้ไหม เป็นหัวใจไหม
ไม่เป็นค่ะ
ตากล้องของเราก็พยายามพยายามพยายามถ่ายรูปอย่างสุดใจเลย เฮ้ยผู้บ่าว ผู้บ่าว
เพลงอะไรที่ที่ที่ดูที่ดูเมื่อกี้ที่หนูเต้นอ่ะ
ไผบ่ได้เยอะไผบ่ได้ลำแมนแมน
เพลงอะไรนะ ชื่อเพลงอะไรหนู
น้องแต่คนงามมาขอยกมือไหว้เพลงอะไรวะตัวน้องเป็นสาวเหรอ
เรียบร้อย สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อ แฮะ
เอาแน่วะ มันเอากูแน่ มันมองหน้ามันเอาเรื่องเลยอ่ะ